สวัสดีแม่นิดครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้
แม่นิด แกสื่อสารได้ว่า จะมีกลิ่นหอม
แม่ก็มา ที่ต้นตะเคียนเทพนะคะ ที่วัดเทพนะคะอำเภอสังขะเนาะ เมื่อกี้ก็มาขอโชคกับแม่ไปแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าสัมผัสแม่ได้ ตอนนี้ก็คือมีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นหอมรากไม้เนาะกลิ่นหอมรากไม้ที่แช่น้ำแต่ว่าไม่ได้เหม็นนะคะ หอม ก็เลยดมเดินดมดูว่ากลิ่นมาจากไหน แต่กลิ่นมันโชยโชยเข้ามา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่า แม่สัมผัสได้กลิ่นเนาะ แต่ว่า ตอนที่แม่ถ่ายคลิป โทรศัพท์แม่ ดันไป ขยายภาพเองนะคะ ไม่รู้ว่าแม่เขาขยายให้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามือแม่ก็จับอีกมือนึงก็ชี้ตัวเลขนะคะ ที่แม่ชี้ตัวเลขตัวนี้นะคะ ที่มองเห็นเนาะ ตรงนี้เนาะ นะคะ มองเห็นเหมือนกันไหม แม่มองเห็นเป็น36ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ ท่านใดที่มองเห็นเหมือนกันนะคะ36แล้วพอแม่หันกล้องมาอีกทีหนึ่งมาฝั่งนี้นะคะ จะมองเห็นตัวกลับ พอหันมาทางนี้นะคะ จะเห็นตัวกลับเป็น63นะคะ เป็น63เป็นตัวเดียวกันเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบก็นำไปจัดได้นะคะ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคะ กลับกันได้เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากติดตามเพจแม่นิดดวงเฮงแล้วก็นรินทร์ พารวยด้วยนะคะ แล้วก็ลำดวนหันขาวเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ